มึงรู้ป่ะว่าเป็นคนไทย
แล้วทำไมถึงได้ออกเพลงเดี่ยวอ่ะ
แต่ชอบวงแขนขาว
ผู้หญิงดูก็น่าชอบอ่ะ
หลายๆเฟรมอ่ะมีใช้สีแบบมีใช้สีคู่ตรงข้ามมีใช้แบบ
พี่ตุกภูมิใจมากว่าเขาทำได้ขนาดเขาไม่ได้เป็นเราตอนเนี้ยพอฟังเพลงมันไม่ได้เป็นเหมือนแค่เป็นศิลปินเกาหลีมัน
สู้ต่อไป ทุกคนภูมิใจ 加油，每个人都在看你呢。
What he have done, he deserve it อะเออ
จะให้ทุกคนร่วมแชร์1 fact เกี่ยวกับเตนล์นะครับ ก็อย่างชื่อคลิปเลยเนาะผมจะมาโทรหาหลายๆคนนะที่ผมส่ง MV มาให้ดูนะครับ ซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคนจากด้อมอื่น หรืออาจจะไม่รู้จักน้องเลย หรืออาจจะรู้จักน้องบ้างผิวเผิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะ รู้สึกยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปโทรหาหลายๆคนกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเมย์นะครับ เมย์ก็คือเพื่อนที่ทำช่องนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับ ที่เรา reaction อะไรก่อนหน้านี้ไปด้วยกันนะครับ แต่เน้น รับดิ
ฮัลโหล
What's up มึงดู MV ยัง
เออ ดูแล้ว
เป็นไง
เพิ่งดูจบ
มึงรู้จักน้อง มึงรู้จักน้องไหม
เคยได้ยินชื่อ
อ๋อ มึงรู้ป่ะว่าเป็นคนไทย
รู้รู้
เออ แล้วเป็นไงเพลงเป็นไง
เป็นฝาแฝดมึงไงฝาแฝดมึง
<laughs> ได้กู
นั่งดูมึงเต้น
ก็ดูกูเต้น
กูนึกว่าดูนี่แฟชั่นโชว์จ้า
แฟชั่นโชว์
เออแฟชั่นโชว์ห้องเสื้อกังหนำ
ชุดดีนะชุดดีใช่ปะ ชอบชุดไหน
ชุดที่ อยู่ที่หอศิลป์นางหมวกฟ้าแล้วก็ข้างในที่ว่าที่มันก็เป็นสีฟ้าแล้วข้างในเป็นตะข่ายสีชมพูอะที่อยู่ ท้ายๆหน่อยอะ
อ๋อแจ็คเก็ต
เออเออแจ็คเก็ตน้ำเงินข้างในก็ตอนแรกนึกว่าใส่คอป
แจ็คเก็ตเออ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  แจ็คเก็ตโอ้โหเซ็กซี่
แต่อ๋อเป็นเสื้อซีพี
เต้นจนเสื้อหลุดเลย
แซ่บ
เออเป็นไงแล้วเรารู้สึกอะไรอีกปะ
ก็น่ารักดีดูขี้เล่นแล้วก็จัดจ้าน น่ารักขี้เล่นจัดจ้าน
เออแต่ถ้าพูดถึงว่าแบบ
ซุกซน
ถ้า รู้ว่าเป็นคนไทยไงรู้สึกยังไง
ก็โกอินเตอร์นะเขาแต่น้องเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วอ่ะก็ดูเป็นเด็กที่ มีสไตล์เป็นของตัวเองปะไม่รู้สิ
เนาะชัดปะในเพลงอะสไตล์ชัดปะ
เออเออเออแล้วก็แอบแอบนึกถึงนี่เหมือนกันนะจีดากอนแต่งตัว
อืม พอแฟชั่นจ๋าไง
สุดๆอะไรเงี้ย
เออ
สุดๆติด
เออรู้จักน้องได้ยังไงรู้จักมาก่อนปะ
ๆกูกลัวเหรอ
เออ
ก็ตัวพวกแตงกวงแตงกวามันก็ชอบมันก็ฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วอะมึงแล้วนางคือพูดไทยปกติใช่ปะ
ก็พูดไทยอ่ะก็พูดไทยได้
เออ
พูดจีนได้พูดภาษาอังกฤษได้
เออ แล้วทำไมถึงได้ออกเพลงเดี่ยวอะ
ก็ความสามารถชัดเจนไหม
ฮอตจัดใช่ไหมเออ
อาจจะเป็นด้วยว่าร้องก็ได้
ก็ดูประสบความสำเร็จ
เต้นเก่ง
แล้วดู
หน้าตาก็ดี
นางดูติดปะกูว่ายิ่งโตยิ่งติดได้อีกแบบว่า
แบบมีสไตล์ของตัวเอง
โดดเด่นกว่าคนอื่น
อืม
แบบว่าชัดเจน
ขอบคุณครับมีอะไรจะพูดอีกปะ
ก็ฝากติดตามผลงานน้อง
เอ้ยมีการฝากให้ด้วยเออคนไทยว่ะโอเค
คนไทย เออ
ขอบคุณครับ
โอเค
เออเออ คนต่อไปนะครับก็เป็น เพื่อนนะครับที่ทำช่องด้วยกันอีกคนนึงนะครับช่างนะครับคนนี้เป็นด้อมของน้องพีพีบิวกินนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วมึงดูเพลงยัง
ดูแล้วดูแล้วที่มึงส่งมา
เออเออเป็นไงบ้าง
คือชอบที่มันแบบว่ามันเหมือนเราดูหลายเพลงในเพลงเดียวอ่ะ
ยังไงอ่ะ
คือแบบ หมายถึงว่ามันเปลี่ยนแบบเขาเรียกเปลี่ยน background เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่าฮะ
แบบมัน colorful นึกออกปะว่าแบบ
อืมอ่าอ่า
เออแบบมันไม่เบื่อคือมันไม่วนซ้ำตัดภาพสลับอ่ะแต่แบบ พอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปอีกเปลี่ยนไปอีกอ่ะเออ
เออ
ก็ดีสุดดีชอบชอบชุด
เออเหมือนชอบชุดเนาะ
ชอบ ชอบชุดโซ่อ่ะ
ชอบเสน่หา
แต่ว่าสิ่งซีนหนึ่งที่กูชอบคือซีนที่แบบ รถมันวิ่งอ่ะ รถมันวิ่งแล้วน้องยืนอยู่ตรงกลางอ่ะ
รถ รถบรรทุกวิ่งแล้วน้องก็อยู่ตรงกลาง
มันเหมือนแบบมันเป็นเทคนิคที่แบบเหมือนตัวน้องอยู่เฉยๆอ่ะแล้ว background เคลื่อนไหวอ่ะ
เออ
เออเออแบบเวลามองภาพรวมๆอ่ะแม่งเจ๋งดี
แล้วมึงรู้จักน้องไหม
ไม่รู้รู้จักเพราะมึงเนี่ยแหละ
เออ <laughs> แล้วมึงรู้ไหมว่าคือคนไทยน่ะ
อ๋อรู้ รู้ว่าเป็นคนไทยเพราะว่าชื่อไง
ชื่อ
ชื่อเขาอะชื่อเขามันแบบแต่กูสารภาพก่อนตอนแรกกูฟังอะกูคิดว่า
เออ
เป็นเนื้อเกาหลีแล้วแซมด้วยภาษาอังกฤษเว้ย
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหมดเลยครับ
ดูโง่ปะ แต่จริงๆเป็นภาษาอังกฤษหมด
ใช่
เออเจ๋งอ่ะเออชอบคือแบบพอเปิดเนื้อแล้วมันร้องตามได้ไงมันดู worldwide อ่ะมึงเหมือนหมายถึงว่าพอมันไม่เป็นเกาหลีมากๆอ่ะ
ดูอินเตอร์
คือใครฟังก็ได้นึกออกปะ
ใช่มันไม่เฉพาะเนาะ
เออ แต่ชอบวงแขนขาว
เออ รักแร้เนียนจัด
ขอแซว
รักแร้เนียนหัวหน้ากูอีก
พี พีพีฉันยังต้องยอมอ่ะ
เออเนี่ยแม่พีพีต้องยอมแล้ว
แล้วจริงๆแล้วจริงๆน้องเขาคืออยู่เป็นคนไทยแต่ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวเหรอหรือว่าเป็นวงที่แยกออกมา
เป็นคนไทยแล้วก็ไปเป็นเด็ก train ของ SM มาแหละอยู่วง
อ๋อ
NCT กับ WayV แต่ว่าเขาได้โซโล่
แต่น้องเขาเหมือนมึงนะ
ฮะ
กู <laughs> แบบไม่รู้ว่ากูดูมึงหรือกูดูเขาอ่ะหมายถึงว่ามึงสองคนมันมีลักษณะที่แบบว่า
อะไรนะ
เฮ้ยหรือเพื่อนกูดูน้องมากไปเพื่อนกูถึงมีแบบว่าท่าทางอะไรแบบนี้นึกออกปะ
ไม่จะบอกให้กูก็เพิ่งมาตามเตนเหมือนกันเพราะว่าคนอ่ะมีคนทักแบบว่าหน้าตาคล้ายคนนี้นะคนนี้นะกูก็ไปลองไปเปิดดูว่าใครคือตอนแรกรู้จักน้องอยู่แล้วว่าแบบเป็นคนไทยแต่เราก็ไม่ได้ตามนึกออกปะจนแบบ
เออเออ
ชอบมีคนมาบอกว่าแบบหน้าเหมือนคนนี้กูก็เลยอ๋อหน้าเหมือนน้องเต้นเหรอ แล้วจากนั้นก็เลยลองเสพอะไรเงี้ย
แล้วเวลามึงตัดผมหน้าม้าเหมือน
ใช่ไหม
เหมือนเออ ตาโต
เออแต่น้องตาโตกว่ากู
เออทรงแบบทรงเดียวอ่ะทรงเดียวกันอ่ะ
เออ
คือมันไม่ได้เหมือนจนเหมือนแต่มันแบบว่ามันวืบดึงเข้ามาว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันเลยเข้าใจปะ
มารีมายใช่ไหม
เออเออเออประมาณนั้น
โอเคขอบคุณมากมึงฝากกดไลค์ให้น้องด้วยนะ
โอเค โอเคจ้าเก่งน้องเก่งน้องเก่ง
เออเดี๋ยวกูไปกดไลค์เดี๋ยวเพลงพีพีก็จะออกแล้วอีกพรุ่งนี้
โอ เออเดี๋ยวรอดูพีพีรีแอคค่ะ
เออเดี๋ยวเรามาทำ React PP ต่อเนาะ
จ้าโอเคแค่เนี้ยครับ
ขอบคุณมากนะครับคนต่อไปนะครับก็คือพี่มินนะครับชื่อมินที่เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็เป็นด้อมของทไวนะครับแล้วก็เหมือนตอนนี้จะโดนลูก SM ตกไปหนึ่งคนก็คือน้องวินเทอร์จาก aespa นะครับที่เป็น editor ของช่องวันนะครับไป ฮัลโหลพี่มิน
ของ
ฮัลโหลให้ดู MV ยัง
อ่ะ ว่า
ดู MV ยัง
ดูแล้ว
ดูแล้วรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกพี่นึกถึงจัสตินบีเบอร์กับเทเลอร์สวิฟ
ยังไงอ่ะ
คือเพลงไม่เพลงมันอินเตอร์อ่ะ มันฟังแล้วมันไม่ดูเป็นแบบเกาหลีอะเป็นอินเตอร์ไปเลยอ่ะเออ
เนาะด้วยความเนื้อภาษาอังกฤษหมดเลยด้วย
ใช่เป็นเนื้อภาษาอังกฤษหมดแล้วก็ เต้นก็แบบดึงสายตาดีมากอ่ะ คือปกติถ้าพี่ดู MV อย่างเงี้ย มันจะต้องแบบ มีสัก บางช็อตบางภาพที่เราต้องมองดูแดนเซอร์เว้ย
อืม
แต่คือเต้นแม่งคือดึงหมดเลย เอาอยู่หมดเลยแล้วพี่นี่คือไม่ระดับเต้นมาก่อน
ใช่ เออใช่
แบบเวลาเราเห็นเขาเล่นเขาอยู่ SuperM หรืออะไรสักอย่างเนี้ย
อือฮึ
ภาพลักษณ์มันจะดูแบบว่าไงวะดุดุอ่ะ
ก็ดูคีปเป็นบอยแบนด์
เท่ๆอ่ะขอบตา เข้มๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มานี่มันแบบมันสดใส สดใสมาก
เออ
และเต้นดีมากแบบเต้นดีมากเลยอ่ะ เต้นแข็งแรงมากแล้วตอนกล้องแม่งกระชากอ่ะแบบนึกถึง aespa แบบว่า SM มันชอบทำแบบว่า ในเรื่องแบบกล้องอ่ะแบบกระชากไปครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเงี้ยเออแม่งแบบ
ขึ้นบนลงล่างอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอกลักษณ์ของมันไปแล้วอ่ะ
transition อ่ะเนาะเปลี่ยนฉากอ่ะ อืม
แล้วเพลงก็จำง่ายนะแบบดื้อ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 แบบ
อ้า
เออมันเป็นทำนองที่จำง่าย
<laughs> จำทำนองได้ปะ เอออืม
ชุดก็ดี ชุดก็ดีมากเลยชอบชอบสองชุดชุดที่เป็น
ชุดดีทุกชุดเลยเนาะ
ที่ใส่หมวกกับลายใส่ดาวกับ เสื้อโซ่อะ
เออโซ่เสน่หา
เออ <laughs> ดูดิเออโอเคมันก็ไม่ดูโป๊ไงก็โอเคแบบ
มันไม่ใช่ใครจะใส่แล้วรอดด้วย
เซ็กซี่ดีอ่ะ มันไม่ใช่ว่าใครจะใส่แล้วรอดจริงๆแต่ได้หมดเลยแล้วก็ไม่
เออ
ถ้าแบบบางคนนะ
อืม
คือแต่งออกมาจะค่อนข้างดูเหมือนเกย์นะแต่เตนอะแต่งแล้วแบบดูไม่เป็นอย่างนั้นอะดูแบบว่า
อืม เออ
ดูผู้ชายอะ
ดูเป็นสไตล์ไป
แล้วก็ กางเกงอ่ะไอ้กางเกงมีชื่อเป็นชื่อนางมันก็ใส่นะใส่เหมือนกับไคเซอร์ C2L ลอยอ่ะ คือไม่คิดว่าเป็นคนไทยเลยด้วยซ้ำนะพี่ลองฟังสองรอบเมื่อวานโจส่งมาพี่ดูMV
ใช่
วันเนี้ยลองเปิดแบบไม่ดูภาพเลยอ่ะลองฟังเสียงแบบแม่งดูไม่ออกเลยว่า
ฟังแต่เพลง
มันเป็นอินเตอร์อ่ะมันไม่ดูไปทางแบบเป็นเกาหลีนะดูอินเตอร์ร้องดีดีดีเกินคาดเลยนะ
ไม่พอเต้นก็แบบว่าเหมือน
สำหรับพี่ที่พี่ดูเขาครั้งแรกขนาดนี้พี่ว่าเออเขาร้องดีมาก
อืม
เขาเอาอยู่อ่ะพี่ไม่ได้มอง แดนเซอร์ข้างๆเลยอะมองนางอ่ะ
เออไม่ได้มองเหมือนกัน
นางมองกล้องนางยิ้มกัดปากขยิบตาคือแม่งนางหมดเลย
เนาะ
ได้ลุกได้อ่ะผู้หญิงดูก็น่าชอบอ่ะผู้ชายดูอย่างนี้รู้สึกว่าเออ
ใช่ ผู้ชายยังโดนตกเลย
เขาน่ารักอ่ะ แต่เขาตัวเล็กจริงเว้ยเออแบบว่าตัวเขาเล็ก
<laughs> เออตัวเล็ก
เวลาอยู่กับคนอื่นอ่ะเหมือนคนตัวใหญ่อ่ะ
อืม
เวลาอยู่กับกลุ่มเขาอ่ะแบบ
อืม
ในวงอื่นอ่ะแต่พอเป็นเขาคนเดียวอ่ะดูตัวเล็กจริงนะขาเล็กน้องขานิดนึง
อืม
แต่เต้นโคตรแข็งแรงเนี่ย
ใช่
เหมือนโจชิบหายเลย
เหมือนโจ๊ก <laughs> เมื่อกี้คุยกับคนอื่นก็บอกว่าเหมือนน่ะ
เหมือนโจอ่ะ โคตรเหมือนโจจริงอ่ะแบบเออเฮ้ยเหมือนโจไม่ฝ่ายเลยว่ะ เหมือนมาก ดี
กดไลค์ MV ให้น้องยัง
ดีมาก กดแล้ว
โอเค <laughs> มีอะไรจะพูดอีกปะมีรู้สึกอะไรอีกปะ
ภูมิใจว่ะแบบถ้าเป็นคนไทยทำได้ขนาดเนี้ย
เนาะ
ถ้าวงพี่ถูกภูมิใจมากว่าเขาทำได้ขนาดเขาไม่ได้เป็นเราตอนเนี้ยพอฟังเพลงมันไม่ได้เป็นเหมือนแค่เป็นศิลปินเกาหลีมันเขาไปไกลกว่านั้นแล้วอ่ะ เออ
อืม
ภูมิใจที่แบบเออ เขาอุตส่าห์ฝึกเหนื่อยมาทำได้ขนาดนี้พี่ว่ามันสุดยอดมากแล้ว
เนาะเนาะเนาะ
โอเค
ครับขอบคุณนะครับพี่มิ้น
ได้ได้ได้
ขอบคุณมากครับแค่นี้นะ
เจอกันครับครับ
ครับผม
ครับ
อีกหนึ่งคนนะครับเป็นน้องสาวอยู่ในที่ช่องวันนะครับน้องชื่อแป่งนะครับแล้วก็ไม่ได้ ตามเพลงเกาหลีนะครับ น้องน่าจะเป็นด้อมเพลงไทยเนี่ยแหละน้องแป่งนะครับ Let's go What's up Hello
อ้าว
โอเคโอเค
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้วดู MV ยังที่ส่งให้ดู
ดูแล้ว
เป็นไง
นึกถึงพี่ซีโจ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่เอาจริงๆดูจบนึกว่ากูดูพี่ซีโจเต้นอยู่หรือเปล่า
อ่ะ จริงเหรอ
เออคือดูจบแล้วแบบไอ้ไม่ตอนแรกก็นั่งดูอยู่แล้วพอดูแบบเหมือนพี่ซีโจจังวะแล้วก็นั่งดู
เออเออเออ
เหมือนอ่ะเหมือนแบบลายเต้นอะไรเงี้ยก็เหมือน
เออ เออรู้จักปะว่าคือใคร
งง ไม่รู้
รู้ป่ะเนี่ยว่าคือคนไทย
จริงปะ
จริง
ไม่รู้นึกว่าเกาหลี
แล้วดูแล้วรู้สึกอะไรอีก
รู้สึกว่า MV เลิศมาก MV นางเลิศอ่ะมีความแบบหาทำอ่ะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ create อ่ะ
เนาะมันดูเป็น ความ create มันดูแบบ
MV create มากเลยอ่ะ
มันไม่ได้อลังการมากนะแต่มันดูแบบว่า สร้างสรรค์เนาะ
จังหวะตัดงานตัดด้วยแล้วก็แบบเหมือนทุกเฟรมมันใส่ใจอ่ะแบบทุกเฟรมมันดูใส่ใจรายละเอียดอ่ะ
อื
มันมีทั้งเรื่องของแบบการใช้สีอะไรอย่างเงี้ย
ม อ้าวสีเป็นไงเอออันนี้
สี มีหลายๆเฟรมอ่ะมีใช้สีแบบมีใช้สีคู่ตรงข้ามมีใช้แบบ ส้มน้ำเงินอย่างเงี้ยอยู่ในเฟรมเดียวหรือว่าบางอันก็เป็นโทนแบบคือในภาพในแต่ละเฟรมที่เขาถ่ายอ่ะคือจะคุมหมดเลยเออคือมันทำให้
อืม
MV ดูแบบ ไม่สเปะสปะเออดูแบบมีทิศทางเดียวกันอะแต่ว่าโดยรวมคือ
อ่าอ่าอ่า
create
แล้วเพลงเป็นไง
ไม่รู้ว่าตอนนั้นไม่ได้ดูดูเหมือนดูซีโจอยู่ <laughs> ตอนนั้นไม่ค่อยได้สนใจอะไรก็ดูก็นึกว่านั่งดูซีโจเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่ก็ เลยไปย้อนดูอีกรอบว่าเดี๋ยวเออดูองค์ประกอบรวมอีกรอบ
ไม่ใช่ เออพอรู้ว่าเป็นคนไทยเรารู้สึกไงบ้าง
ว้าวมากไม่เหมือนอ่ะ
ไม่เหมือนคนไทยใช่ไหม
ใช่ไม่เหมือนคนไทยตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นคนไทยคิดว่าแบบเป็นของเกาหลีอ่ะของจีนของเกาหลีอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นคนไทย
อืม อืม เป็นคนไทยเป็นคนไทยเป็นคนไทยจริงๆเลยเหมือนลิซ่าอย่างเงี้ยแหละ
เก่งมากเลยอ่ะเก่งเก่งคือลายเต้นชัดแบบเก่งอ่ะไม่รู้ว่าแต่ช็อตสุดท้ายเหมือนพี่ซีโจมากเลยอะที่เป็นเสื้อตะข่ายตะข่ายอ่ะ
ถอด <laughs> เสื้อที่คลุมแจ็คเก็ตอะเหรอเราก็ถอดเสื้อเราก็ตอนเต้นเราเสื้อหลุดอะนะ
อืม ใช่เหมือนมากเพราะว่าเหมือนเห็นพี่ซีโจแบบนั้นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยจำได้แบบภาพมันซ้อนภาพมันจำ
ทำไมกูทำอะไรวะ ไม่เคยใส่ตาข่ายเลย
ภาพมันจำ
ไม่เคย
มีเถอะเห็นอยู่ในไอจี
มีเหรอ โอเคขอบคุณมาก
โอเค
ขอบคุณนะครับนี่คืออะไรนะแอดมินขอบคุณนะครับ
ค่ะ เป็นแอดมินเป็นครีเอทีฟเป็นเบสเป็นทุกอย่างแล้ว
เออดี ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเค ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคิดถึงเด้อ
คิดถึงมากค่ะมา
โอเคกดไลค์เพลงน้องให้ด้วยนะ
อะไรนะ
กดไลค์เพลงน้องให้ด้วย
ได้
ขอบคุณครับบ๊ายบายต่อไปที่เราจะโทรหานะครับคือน้องกัดนะครับน้องกัดเป็นคนที่ทำซับ ภาษาจีนให้กับ ผมนะครับใครอยากจะให้น้องทำซับหรือว่า จะแปลเอกสารจีนต่างๆก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยครับซึ่งกัดน่าจะรู้จักเตนบ้างแหละ นะครับ What's up ฮัลโหลครับ
อยากมาครับ
น้องกัดดู MV ยัง
ฮะ
ดู MV ยัง
ดูแล้วครับ
ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ชอบ โดยเฉพาะโดยเฉพาะซีนที่ใส่ชุดลายเสือดาวกับ
เอ้า
ชุดลายขาวดำปะ ที่อยู่ในฉากรถสิบล้ออะ
อ่าฮะ
วิวมันเท่ดี
เออการรู้จักเตนใช่ไหมรู้จักใช่ปะ
ใช่
อือฮึ
รู้จักเตนจากเววีอะเวเฉินวีชอบ ชอบท่าเต้นเอ้ยมันน่าเต้นอะ <laughs> โคตรเท่ ซีนเอ้ยอีกซีนที่ชอบคือซีนที่อยู่ใน เหมือนอยู่ในหอศิลป์อะที่เทสีอะ
อ่าอ่า เออเออเออ
เอออันนั้นก็เท่ แบบ เป็นงาน art มากเลยอะเออดี
อยากบอกอะไรกับเตนบ้างถ้าดูจบแล้วอะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับเตนเหรอ
ใช่
สุดยอดไปเลยเออ มันเหมือนเราได้เห็นใครคนหนึ่งเติบโตไปในเส้นทางในการทำงานของเขาอะ
อ่าฮะ
เออ แบบ เป็นคนไทยที่แบบเก่งอะ
อืม
YG ก็ไปปะ Starship อย่างเงี้ย SM อย่างเงี้ย
เออเหมือนน้องออดิชั่นหลายค่ายเลยเนาะ
สุดมาก ใช่เก่งมากเก่งจริงๆเป็นคนไทยที่แบบโคตรสู้อ่ะสุดยอดต้องให้เลย สู้ต่อไปทุกคนภูมิใจ อืม加油每个人都在看你呢，每个人都很支持你，我们都很喜欢你，你做什么我们都会支持你的，加油，我们的李永平
แปลว่า
แปลว่า สู้ๆนะทุกคนเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์คอยติดตาม เต็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็
ใช่ใช่
สู้ต่อไปเพราะว่าเราทุกคนภูมิใจในตัวเต็นมากๆยอ
อืมโอเคการ์ดขอบคุณมาก
โอ้
ขอบคุณมากนะครับ
ครับบ๊ายบาย
ครับ บายบายขอบคุณมากครับคนสุดท้ายก็คือน้องสตางค์นะครับซึ่งน้องสตางค์เนี่ยอยู่ ออสเตรเลียนะครับพอจะรอน้องว่างนี่แบบว่า นานมากนะครับตอนนี้น้องก็ว่างแล้วบอกให้โทรมาได้เลย เราก็จะโทรไปนะครับ ไป
ฮัลโหล
ฮัลโหล ดู MV แล้วใช่ไหม
ดูแล้วค่ะ
ดูกี่รอบแล้วดูกี่รอบแล้ว
สองรอบ
โอเคดูแล้วเป็นไงบ้าง
ได้เพราะว่าเห็นผ่านตาเพราะว่ามีเพื่อนแบบเหมือนถ่ายลง story ด้วย
อืมแล้วก็พี่ลงด้วย
ใช่
เออดูแล้วเป็นไงบ้าง
ชุดสวยทุกชุดเลยเอาจริงชอบมาก
แต่ชุดสวยจริงชอบอยากได้มาเลย
ชุดสวยทุกชุดแบบทุกชุดจริงๆยิ่งชุดสีเขียวคือดีมาก
อืม
แบบดีอ่ะใช่เขียวตอนเฟรมแรกอ่ะแล้วก็ที่แบบ
เขียว
ขับรถของเล่นเล็กๆอ่ะน่ารักมากอันนั้นอ่ะ
ใช่ ล้างจานเหรอ
เออเพื่อนล้างจานอยู่นี่ไง
คือ
หรือจะเอาใหม่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรเลียวดีชอบ อุ้ยอุ๊ยจะร่วง
ก็คือแบบนี่ก็ไม่รู้ว่าแบบเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่แบบ เซนใช่ไหมเขาเรียกอะไร NCT เซนเออก็เลยไม่รู้ว่าแบบสไตล์เพลงของเขามันประมาณไหนกันอยู่แล้วอ่ะเข้าใจใช่ปะ
อืม
แต่ว่าแบบเราที่แบบเออได้เสพงานเขามาผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็ดูแบบดู lively ดีแล้วก็รู้ว่าแบบดูน่าจะเป็นแบบ ตัวเขาอ่ะ
อือฮึ
แบบ มันดู represent ตัวเขาดีอะแต่ว่า
เนาะ
ถ้ารวมๆแล้วอะชอบคือชอบชุดมากๆแบบ
อ่า อ่า
มากๆ costume เลิศอะไรก็แบบถ้าเต้นก็โอเคนะอันนี้ว่าถ้าเต้นดีเหมือนกัน
ถ้าเต้นก็ดูสไตล์เต้นมากเลยอะเอาจริงปะ
แบบ ใช่นั่นแหละ
เราเพลงเป็นไงบ้าง
สำหรับตังอะเหมือนว่าฟังครั้งแรกอาจจะยังแบบไม่ค่อยติดหูเพราะเหมือนภาพเราที่เราเห็นอะมันเหมือนมันดูเป็นภาพอะ
มองแต่ภาพลืมฟังเพลงเหรอ
ใช่ใช่เพราะมันดูแบบมันมองชุดเพลินไงเออแล้วพอฟังแบบฟังเพลงจริงๆอย่างเงี้ยมันเออก็เพลงดีนะตังว่าแบบก็ดูแบบ lively ดีดูแบบมี energy ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เพลงนี้ได้ขึ้นชาร์ตแบบกวาดทุกแพ็คไปเลยจ้า
แล้วก็มี เออเอาสิ
เออ แบบขอให้แบบล้างชาร์ตไปเลย
จะต้องได้อยู่แล้ว ตังอยู่ด้อมไหน
หนูอยู่ด้อม VIP จ้าอยู่ Big Bang จ้า
คือ อ๋อบิ๊กแบงเราในฐานะที่รู้ว่าแบบเต็นเป็นคนไทยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนเก่งอะ แบบ
อือฮึ
ก็เขาเก่งก็ he deserved it
ใช่
อืม
อืม
what he have done he deserve it อะเออ
อืม
ก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบ เขาเป็นได้ของแบบเป็นได้ถึงเขาทุกวันนี้ก็เพราะตัวเขาเองอะ
เนาะ
เออมันก็น่าที่จะต้องแบบชื่นชมในความพยายามของเขา
มันเนาะ
นะในมุมตังนะ
ใช่ อ่าฝากอะไรถึงน้องหน่อย
ถึงแฟนคลับเขาหรือว่าถึงเขาอ่ะ
ได้หมด
ก็ถ้าในมุมเราที่แบบเราไม่ได้อยู่ด้อมเนี้ยเราก็แบบเออก็ขอให้เพลงนี้แบบปังๆแบบล้างชาร์ตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบได้แพ็ค เออแบบ ทุกคนช่วยกันปั่นวิวให้เขากันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเมื่อวานเห็นคนมีคนนอนเช้าด้วยนะ
แล้วก็ ขอให้เขาก็ขอให้เขาตกแฟนคลับหน้าใหม่ๆได้เยอะขึ้น
เนาะ
อืม
ขอบคุณมากนะตัง ไว้คุยกัน
ไว้ไว้คุยกันพี่ซีโจไว้คุยกัน
ว่า ได้ครับได้ครับ เป็นอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าแต่ละคนนั้น คิดเห็นยังไงกับ MV แล้วก็น้องนะครับหลายคนก็ภูมิใจในตัวน้องเหมือนกับผมเหมือนกับทุกคนแหละ แล้วก็ ยิ่งเราไปฟังเพลง New Heroes เรารู้สึกว่าบอก การที่น้องได้มายืนตรงนี้ได้ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งอินเข้าไปใหญ่แบบ มันไม่ใช่ ใครก็ได้ที่จะไปยืนตรงนั้นน่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายด้วยที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้น มันต้อง ผ่านความพยายามอดทนอะไรตั้งมากมาย แล้วมันไม่ใช่แค่เก่งอ่ะมันต้อง ทำให้คนรักอีกนะมันยากมาก ซึ่งน้องมี ตรงนั้นที่จะทำให้คนแบบว่า เอ็นดูน้อง ในความสามารถในตัวตนของน้องใน ทุกอย่างแล้วผมก็ ดีใจที่น้องได้โซโล่อีกครั้งหนึ่งเนาะก็เพลงนี้มัน It's all เตนมากมันคือเตนมากๆแล้วก็ แล้วมีอีกหนึ่งข้อผมอยากจะให้ทุกคนร่วมแชร์1 fact เกี่ยวกับเตนนะครับว่า น่าจะมีเรื่องไหนบ้างที่เรายังไม่รู้คนไหน มีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับน้องนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไปดูข้างล่างได้เลยนะครับให้ทุกคนได้รู้จักกับตัวตนน้องมากยิ่งขึ้นนะครับหรือมากกว่า1ข้อก็ได้ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่า ยังมีเรื่องราวอะไรของน้องที่ทุกคนอยากเล่าอีกก็ลองคอมเมนต์ได้เลยเนาะเผื่อว่าคลิปนี้จะ ทำให้หลายคนหันมาสนใจน้องมากขึ้นแล้วก็ support มากขึ้น นะครับ